สวัสดีครับ วันนี้ ประมาณสัก4 โมงเย็นแล้วนะครับ แนวทางหวยฮานอยวันพฤหัสบดี เอ้ยวันศุกร์ แนวทางหวยฮานอย วันศุกร์วันที่ 30/10/63 ครับ ทีเด็ดผมวันนี้เย็นแล้วฮะ มานั่งคำนวณดูผมว่าน่าจะมาแน่ ทีเด็ดหน่อยละ1ตัวลอง1ตัววิ่ง1ตัว พิเศษเลยนะครับ พิเศษวันนี้ผมจะให้ เด่นเลยนะครับ7 72 74 75ลองครับ ลอง2 2 1 2 7 2 8วิ่ง7ครับ ธรรมดาครับ เด่น6ครับ60 64 67ลอง7 76 77 78วิ่งเด่น6ครับ VIP เด่นครับ7 71 75 79ลอง9 90 97 99เด่นวิ่งครับ7ครับ ดูนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ด้วยนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ